ในช่วงปี 2547-48 ผมได้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Unhuman ก็คือเรื่องอมนุษย์ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการโคลนนิ่งมนุษย์ เพื่อจะเอาอวัยวะ ของตัวโคลนนิ่งเนี่ย มาใช้กับมนุษย์เราซึ่งอวัยวะบางส่วนได้ หมดสภาพ ก็คือไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ เนื้อเรื่องสั้นๆของอมนุษย์ก็คือว่ามีกลุ่มแพทย์ซึ่งมีความรู้ระดับอัจฉริยะจากหลายประเทศมารวมตัวกันแล้วก็ตั้งคลินิกลับๆอยู่ตรงตะเข็บชายแดนระหว่างไทยกับ กัมพูชา แพทย์ผู้ทรงความรู้เหล่านี้ มีจุดประสงค์ต้องการจะสร้างแลบ เพื่อโคลนนิ่งมนุษย์ขึ้นมา โดยเอาเชื้อ จากสัตว์เดรัจฉานหลายชนิดเนี่ยเอามารวมกับมนุษย์ เอาเซลล์ของสิ่งมีชีวิตหลากหลายซึ่งมีกรรมพันธุ์ที่แข็งแรง ทนต่อหลายสภาวะ ของการต่อต้านเชื้อโรค มาสร้างเป็นอมนุษย์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเมื่อผลิตอมนุษย์ขึ้นมาได้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะครึ่งคนครึ่งสัตว์ เพื่อมีลูกค้าจากทั่วโลกสั่งมาต้องการหัวใจตับไตไส้พุงหรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งก็แล้วแต่ก็จะเอาตัวอมนุษย์เนี่ย มาชำแหละ แล้วก็เอาอวัยวะส่วนนั้นส่งกลับไปยังฝรั่งเศสยังยุโรปยังแอฟริกาหรือยังสหรัฐอเมริกา หรือแม้แต่ประเทศจีน ซึ่งมันเป็นธุรกิจมืด ที่สร้างผลลัพธ์ได้มูลค่ามหาศาล นั่นคือเนื้อหาของอมนุษย์ แต่มนุษย์ที่ถูกโคลนนิ่งขึ้นมาครึ่งคนครึ่งสัตว์เหล่านี้ มีจิตใจ มีเลือดเนื้อมีชีวิต พวกเขามีความรู้สึกเหมือนมนุษย์และค่อนข้างจะจีเนียสกว่าด้วยซ้ำไป เขาโกรธแค้นที่ถูกสร้างขึ้นมา หล่อหลอมขึ้นมาในหลอดแก้ว แล้วก็ถูกกักขังเพื่อจะรอแยกชิ้นส่วนส่งไปขายยังมหาเศรษฐีเพื่อเปลี่ยนอวัยวะต่างๆเพื่อให้คนเหล่านั้นเป็นอมตะมีชีวิต ยืนยงได้100 ปี200 ปี วันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ที่มันสอดคล้องกันโดยบังเอิญ มีอุกกาบาตตกมาใกล้ๆกับ แลบลับหรือศูนย์ลับแห่งนี้ทำให้บรรดาอมนุษย์เหล่านี้ หนีออกมาได้หลบหนีออกมาได้ ชาวบ้านก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวเข้ามาละลานอมนุษย์พวกนี้ก็โกรธแค้นก็ทำการไล่ฆ่าชาวบ้านไล่ฆ่าทุกคนเจอใครก็ฆ่าหมด มันจะมีฉาก ซึ่งอมนุษย์ ข่มขืนฆ่าชาวบ้าน ซึ่งเป็นฉากที่โหดเหี้ยมมากเป็นการระบายความรู้สึกออกมา แต่นั้นก็เป็นเพียงอมนุษย์บางตัวเท่านั้นเองที่มีสันดานดิบ ซึ่งผมพยายามจะเปรียบเทียบเห็นว่า ก็เช่นกับมนุษย์เราทั่วไปปุถุชนทั่วไปซึ่งในกลุ่มมนุษย์ด้วยกันก็จะมีทั้งกลุ่มดีกลุ่มไม่ดีมีคนที่มีจริยธรรมมีคนที่มีจิตใจเมตตาสงสารเอื้ออารีต่อเพื่อนร่วมโลกขณะที่มีมนุษย์บางพวกซึ่งจะเอาแต่ผลประโยชน์ทำร้ายกดขี่ข่มเหงเข่นฆ่ารังแกผู้อื่นที่อ่อนแอกว่า ในฝูงอมนุษย์ก็เช่นกัน มีทั้งอมนุษย์ที่เป็นคนดีและอมนุษย์ที่ชั่วจริงๆ คือชั่วนี่ก็ชั่วช้าสามานเป็นสัตว์เดรัจฉานโดยตรง แต่ถ้าเป็นมนุษย์ก็จะเป็นจิตใจที่สูงส่ง นั่นคือเนื้อหาสาระของเรื่องอมนุษย์ ที่ผมพูด เกี่ยวกับเรื่องอมนุษย์ เพื่อจะยกตัวอย่างว่า แม้แต่ในเนื้อหาแบบนี้ผมก็ยังต้องสอดแทรกฉาก love scene หรือฉากเรท R เข้าไป จะมีภาพเรท R ระหว่างอมนุษย์หญิงกับอมนุษย์ชายด้วยกัน มีความรักเป็นตัวละครเอก ซึ่งเป็นตัวละครฝ่าย ธรรมะ มีการ love scene ระหว่างอมนุษย์กันอมนุษย์เพศหญิงเพศชายด้วยกัน มีฉาก ตัวละครผู้หญิงซึ่งแสดงโดยคุณหญิงนราวัลย์ เป็นชาวบ้าน แล้วก็ถูกผู้ร้ายในเรื่อง ถูกผู้มีอิทธิพลฉุดไปฆ่าอนาจารแต่โดนพวกอมนุษย์เข้ามาช่วยเหลือ ก็จะเป็นฉากที่ค่อนข้างจะโป๊แต่เราก็ใช้ stand-in แสดงแทนคุณหญิง คุณหญิงนราวัลย์ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย บทภาพยนตร์ของอมนุษย์พยายามจะแสดงจิตใต้สำนึก ของสิ่งมีชีวิต หมายถึงของมนุษย์ ในสภาพของสังขารที่สมบูรณ์แบบกับไม่สมบูรณ์แบบ จิตใต้สำนึกหรือจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องที่อบรมสั่งสอนกันไม่ได้ มันขึ้นมาอยู่กับสิ่งแวดล้อม มันขึ้นมาอยู่กับสันดานดิบของแต่ละสิ่งมีชีวิต ซึ่ง ตัวหนังอมนุษย์ ตัวบทภาพยนตร์พยายามจะนำเสนอเรื่องนี้อย่าง clear cut นะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ผมได้เชิญคุณโกวิทมาแสดงภาพยนตร์ผมก็หลายเรื่อง แต่ในเรื่องอมนุษย์ คุณโกวิทเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แสดงพลังของการเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ genius ที่อัจฉริยะ และวิปริตอยู่ในตัวเขาเองได้อย่างดีเลิศ และสามารถที่จะตีบทของอมนุษย์ออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับ ฉาก love scene ที่คุณโกวิทแสดงกับคุณ สุธิตา สวยงาม แล้วก็ดูดีมีพลังมาก ผมพยายามทำฉาก love scene ในอมนุษย์ให้อยู่ในระดับเรท R บางซีนบางช็อตก็ใช้ stand-in ใช้ stunt เข้ามาทำงานแทน ซึ่ง ไม่ว่าในการถ่ายฉากของคุณหญิงนราวัลย์หรือว่าการถ่ายฉากของคุณสุธิตาอาบน้ำในธารน้ำแล้วก็โดนพวกอมนุษย์เข้ามาข่มขืน ทั้งหมดนี้เป็นงานที่ผมพยายามแสดงให้เห็นศิลปะ ผมไม่ต้องการโชว์ฉาก make love ผมไม่ได้พยายามจะทำฉาก fucking show มันเป็นเนื้อหาบังคับ เนื้อหาบีบให้ไปอยู่ในเส้นทางที่เหมาะสม นั่นคือมันเป็นไคลแม็กของเรื่อง เพื่อจะผลักดันเห็นว่า สภาวะจิตใจของมนุษย์ที่ผมพูดอยู่ในหลาย ๆ ครั้งของรายการนี้ว่า ภาพยนตร์หนังที่ผมพยายามจะนำเสนอแต่ละเรื่องนั้น ผมพยายามนำเสนอสันดานดิบของคนของตัวละครออกมา เท่าที่ผมทำได้ และในรูปแบบของเซ็กในรูปแบบของแอคชั่นหรือการโหดดิบเนี้ยมันสามารถจะนำแสดงออกได้ค่อนข้างจะชัดเจนที่สุด